คนฉลาดรู้ว่าเมื่อไหร่ควรแกล้งโง่ คนซื่อสัตย์รู้ว่าเมื่อไหร่ควรโกหก วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่อง วิธีตอบโต้คนนินทาแบบชาญฉลาด เชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอสถานการณ์ ที่มีคนพูดถึงเราลับหลังในแง่ลบ หรือถูกนินทาว่าร้ายโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วเราจะรับมือกับเรื่องแบบนี้ยังไงดี วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆจากแอนดรูว์ คาร์เนกี มหาเศรษฐีระดับโลกมาฝากกัน แอนดรูว์ คาร์เนกีเป็นนักธุรกิจชาวอเมริกันเชื้อสายสกอตแลนด์ ที่สร้างอาณาจักรเหล็กกล้าขึ้นมา จนกลายเป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่กว่าจะประสบความสำเร็จขนาดนั้น เขาก็ต้องเจอกับคำนินทาและการวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างคือ วิธีการรับมือกับคำนินทาเหล่านั้น เขามีมุมมองที่น่าสนใจมากนั่นคือ คนฉลาดดูความผิดพลาดของคนอื่น แล้วเอามาแก้ไขตัวเอง นี่เป็นหนึ่งในหลักการสำคัญที่ทำให้แอนดรูว์ คาร์เนกีประสบความสำเร็จ เขามองว่าคำวิจารณ์หรือคำนินทาไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นโอกาสให้เราได้มองย้อนกลับมาที่ตัวเอง และปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น แล้วเราจะทำยังไงเมื่อเจอคนนินทา อย่างแรกเลย อย่าด่วนโกรธ หรือตอบโต้แบบหุนหันพลันแล่น ให้หยุดและคิดก่อนว่า สิ่งที่เขาพูดมามีส่วนไหนที่เป็นความจริงบ้างไหม ถ้ามีเราก็ลองนำมาพิจารณาและปรับปรุงตัวเอง แต่ถ้าสิ่งที่เขาพูดไม่เป็นความจริงเลย เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจ เพราะคนที่พูดเท็จมักจะเผยความจริงในที่สุด ดังคำกล่าวที่ว่า อย่าแก้แค้นผลไม้ ผลไม้เน่าจะร่วงหล่นเอง อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญคือ ความเงียบคือคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคนโง่ บางครั้งการไม่ตอบโต้เลยก็เป็นวิธีที่ดีที่สุด เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ และความมั่นคงทางอารมณ์ของเรา แอนดรูว์ คาร์เนกียังเน้นย้ำว่า ยิ่งคุณแคร์น้อยลงเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น นี่เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมาก เพราะเมื่อเราไม่ให้ความสำคัญกับคำพูดของคนอื่นมากเกินไป เราก็จะมีพลังในการทำสิ่งที่สำคัญกว่า นั่นคือการพัฒนาตัวเอง และทำตามเป้าหมายของเรา แล้วถ้าเกิดว่าคำนินทานั้นส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของเราล่ะ แอนดรูว์ คาร์เนกีมีคำแนะนำที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าศัตรูที่เปิดเผยยังดีกว่าเพื่อนปลอมๆที่อยู่ใกล้ตัว หมายความว่า อย่างน้อยเรายังรู้ว่าใครคือคนที่พูดถึงเราในแง่ลบ เราสามารถจัดการกับสถานการณ์ได้ตรงจุด ดีกว่าคนที่แสร้งทำเป็นเพื่อน แต่กลับนินทาเราลับหลัง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนประเภทไหน คาเนกี้บอกว่า เมื่อตัวตนของคนคนหนึ่งไม่ชัดเจนสำหรับคุณ ให้มองที่เพื่อนรอบตัวของเขา คนเราจะคบหาสมาคมกับคนที่มีลักษณะนิสัยคล้ายๆกัน ดังนั้นถ้าเราสังเกตคนรอบข้างของเขา เราก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไง สิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาจิตใจของเราให้สงบ อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาทำลายความสุขของเรา คาเนกี้เคยกล่าวไว้ว่า ความเหนื่อยล้าของเรามักไม่ได้เกิดจากการทำงาน แต่เกิดจากความกังวล ความคับข้องใจ และความขุ่นเคือง นี่เป็นความจริงที่เราต้องตระหนักไว้เสมอ เพราะบ่อยครั้งที่เราใช้พลังงานไปกับการคิดมาก กังวล หรือโกรธเคืองกับคำพูดของคนอื่น ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลย มีแต่จะทำให้เราเหนื่อยล้าและเสียสุขภาพจิตเปล่าๆ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ คาเนกี้แนะนำว่า ให้ยุ่งอยู่กับงาน มันเป็นยาที่ถูกที่สุดและดีที่สุดบนโลกใบนี้ นั่นหมายความว่า แทนที่จะมานั่งกังวลหรือคิดมากกับคำนินทา ให้เราโฟกัสกับงานและเป้าหมายของเราดีกว่า เพราะในท้ายที่สุด ความสำเร็จคือคำตอบที่ดีที่สุด เมื่อเราประสบความสำเร็จ คำนินทาเหล่านั้นก็จะกลายเป็นเพียงเสียงซุบซิบที่ไม่มีความหมาย อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญที่แอนดรูว์ คาร์เนกียึดถือคือ ความกล้าหาญไม่ได้หมายความว่าคุณไม่กลัว แต่หมายถึงคุณไม่ยอมให้ความกลัวหยุดคุณ นี่เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมาก เพราะเมื่อเราถูกนินทาหรือวิพากษ์วิจารณ์ เราอาจรู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจ แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าให้ความรู้สึกเหล่านั้นมาหยุดยั้งเรา แทนที่จะกลัวคำวิจารณ์ ให้เรามองมันเป็นโอกาสในการเติบโต คาเนกี้เคยกล่าวว่า คุณจะเรียนรู้ได้เยอะมากเมื่อคุณแพ้ เยอะมากกว่าตอนที่คุณชนะเสียอีก แล้วถ้าเกิดว่าคำนินทานั้นทำให้เรารู้สึกแย่จริงๆล่ะ แอนดรูว์ คาร์เนกีมีคำแนะนำที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่า ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายใน นี่หมายความว่าไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไร ความสุขของเราขึ้นอยู่กับตัวเราเอง เราเป็นคนเลือกว่าจะให้คำพูดของคนอื่น มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเรามากแค่ไหน แล้วเราจะทำยังไงให้จิตใจเข้มแข็งขึ้น คาเนกี้แนะนำว่า ถ้าคุณต้องการเอาชนะความกลัว อย่าอยู่บ้านนั่งคิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆ ออกไปทำงานหรือหาอะไรทำซะ นั่นหมายความว่า แทนที่จะนั่งกังวลหรือเสียใจกับคำนินทา ให้เราลงมือทำในสิ่งที่เรารัก หรือสิ่งที่เราเชื่อว่าถูกต้อง การลงมือทำจะช่วยให้เรามีพลังและความมั่นใจมากขึ้น อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญคือ อย่าพยายามเป็นคนสำเร็จ แต่จงพยายามเป็นคนมีคุณค่า นี่เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก เพราะบางครั้งเราอาจรู้สึกว่าถูกนินทา เพราะเรายังไม่ประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้ว สิ่งสำคัญกว่าคือการเป็นคนที่มีคุณค่า แล้วเราจะเป็นคนมีคุณค่าได้ยังไง คาเนกี้บอกว่า คนที่ไม่สามารถให้อะไรกับโลกได้เลย คือคนที่ไม่มีความสุขที่สุดในโลก นั่นหมายความว่า การมีคุณค่าไม่ได้วัดจากความสำเร็จหรือเงินทอง แต่วัดจากการที่เราสามารถช่วยเหลือหรือสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ เมื่อเรามุ่งเน้นที่การสร้างคุณค่า เราจะพบว่าคำนินทาไม่มีความหมายอีกต่อไป เพราะเรารู้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องและมีประโยชน์ แอนดรูว์ คาร์เนกียังเน้นย้ำว่า ความสำเร็จคือการเดินจากความล้มเหลวหนึ่งไปสู่อีกความล้มเหลวหนึ่ง โดยไม่สูญเสียความกระตือรือร้น นี่เป็นมุมมองที่สำคัญมาก เพราะบ่อยครั้งที่คำนินทาอาจทำให้เรารู้สึกล้มเหลวหรือท้อแท้ แต่สิ่งสำคัญคือการรักษาไฟในตัวเราไว้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือคำวิจารณ์แบบไหนเราต้องไม่ยอมแพ้ คาเนกี้เชื่อว่า คนที่ไม่เคยทำผิดพลาด คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย นั่นหมายความว่า การถูกวิจารณ์หรือนินทาอาจเป็นเครื่องหมายว่าเรากำลังท้าทายตัวเอง กำลังลองทำอะไรใหม่ๆ ที่อาจนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต แล้วถ้าเราเจอคนที่ชอบนินทาหรือวิจารณ์เราบ่อยๆล่ะ แอนดรูว์ คาร์เนกีมีคำแนะนำที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่า คนที่ไม่มีศัตรูมักจะไม่มีลักษณะเด่นอะไรเลย นี่หมายความว่า การมีคนวิจารณ์หรือไม่เห็นด้วยกับเรา อาจเป็นเครื่องหมายว่าเรามีจุดยืนที่ชัดเจน เรามีความคิดหรือการกระทำที่โดดเด่นพอที่จะทำให้คนสนใจ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราควรสร้างศัตรูโดยเจตนา คาเนกี้เน้นย้ำว่า การเอาชนะศัตรูที่ดีที่สุดคือการทำให้เขากลายเป็นเพื่อน นี่เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมาก แทนที่จะโต้ตอบด้วยความโกรธหรือเกลียดชัง ลองพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย และหาทางสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แล้วถ้าเราพยายามแล้วแต่เขาก็ยังไม่เปลี่ยนล่ะ คาเนกี้บอกว่า คุณไม่สามารถเปลี่ยนทัศนคติของคนอื่นได้ แต่คุณสามารถเปลี่ยนทัศนคติของตัวเองได้ นั่นหมายความว่า แทนที่จะพยายามเปลี่ยนความคิดของคนที่นินทาเรา ให้เราเปลี่ยนมุมมองของตัวเองดีกว่า มองว่าคำวิจารณ์เหล่านั้นเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญคือ จงเป็นตัวของตัวเอง การเป็นคนอื่นนั้น ถูกจองไว้หมดแล้ว นี่เป็นคำแนะนำที่ทรงพลังมาก เพราะบ่อยครั้งที่เราถูกนินทา เพราะเราแตกต่างจากคนอื่น แต่ความแตกต่างนั้นแหละที่ทำให้เราพิเศษ แอนดรูว์ คาร์เนกีเชื่อว่าความสำเร็จคือการทำในสิ่งที่คุณรัก นั่นหมายความว่าแทนที่จะกังวลกับคำพูดของคนอื่น ให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เรารักและหลงไหลดีกว่า เพราะเมื่อเราทำในสิ่งที่เรารัก เราจะมีพลังและแรงบันดาลใจที่จะก้าวผ่านคำวิจารณ์ต่างๆได้ เราต้องตระหนักไว้เสมอ ไม่ว่าจะมีใครพูดอะไร ความสุขของเราขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามองโลก และตีความสิ่งต่างๆรอบตัว สุดท้ายแอนดรูว์ คาร์เนกีทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าคุณต้องการเป็นผู้นำ คุณต้องเดินตามความฝันของคุณทุกวัน นี่หมายความว่าไม่ว่าจะมีใครพูดอะไร หรือมีอุปสรรคอะไรเข้ามา เราต้องไม่ลืมความฝันและเป้าหมายของตัวเอง เพราะการเดินตามความฝันนั้นแหละ ที่จะทำให้เราก้าวข้ามคำนินทาและอุปสรรคต่างๆได้ สรุป วิธีตอบโต้คนนินทาแบบชาญฉลาดของแอนดรูว์ คาร์เนกีมีดังนี้ หนึ่ง มองคำวิจารณ์เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง สอง รักษาความเงียบเมื่อเจอคำนินทาที่ไร้สาระ ไม่ต้องไปให้ค่า สาม ให้ความสำคัญกับการทำงาน และพัฒนาตัวเองมากกว่าคำพูดของคนอื่น สี่ รักษาความกล้าหาญและไม่ยอมให้ความกลัวมาหยุดยั้ง ห้า มุ่งเน้นที่การเป็นคนมีคุณค่ามากกว่าการเป็นคนประสบความสำเร็จ หก รักษาความกระตือรือร้นไว้แม้จะเจอความล้มเหลว เจ็ด พยายามเปลี่ยนศัตรูให้เป็นเพื่อน แปด เปลี่ยนทัศนคติของตัวเองแทนที่จะพยายามเปลี่ยนคนอื่น เก้า เป็นตัวของตัวเองและภูมิใจในความแตกต่าง สิบ มุ่งเน้นทำในสิ่งที่รัก และเดินตามความฝันทุกวัน แล้วคุณล่ะ เคยเจอคำนินทาแบบไหนที่ทำให้รู้สึกแย่ที่สุด และคุณจะนำวิธีของแอนดรูว์ คาร์เนกี ไปปรับใช้กับสถานการณ์นั้นอย่างไร ลองแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดติดตามช่อง สรุปสั้น และกดกระดิ่งทิ้งไว้ เวลามีเนื้อหาใหม่ๆ จะได้เด้งแจ้งเตือนให้คุณทันที สุดท้ายนี้ ขออวยพรให้เป็นวันที่ดีของผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ